10:30จุดสตาร์ทค่ะ น้ำตกสลัดได go go 5 นาทีผ่านไป
ไปกันต่อ
Go go Hi ตอนนี้เราอยู่กันที่ 500 เมตรจากจุดเริ่มต้น
นะ
Heart rate เต้นไป 180
ยืนพักก่อนครับแป๊บ
ดีขึ้นละ
ยืนก่อน หันหน้าลงไปทางนู้น
กลับกัน
ไม่ ไปกันต่อ
Go go
ปิด ฮัลโหล
ทีหลังไม่ต้องพาหนูมาแล้วนะ หนูอยู่บ้านคนเดียวได้
ลานกลางเต็นท์นี่นะ
1 โล
ใช่ปะเนี่ย เย้สลานกลางเต็นท์
เราจะลองที่ลุกอ่ะ
ลุกมองมองขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวก้ม
สู้
ฮะ ฟิต
Go go
แบกนี้เลยวะ
วันนั้นน่ะเราขึ้นไป ผานางดำใช่ปะ แต่ตอนเนี้ยเรากำลังขึ้นมาสูงกว่าผานางด
แม่ ไป
2 กิโล อีก500 เมตรค่ะ โกโก้ ไม่ไหวแล้ว ไปค่ะ ตอนนี้อีก500 เมตรสุดท้าย
ไปกู จะเอาไม้ไหม
โห ขึ้นไงวะเนี่ย
เอาไม้ไหม
ขึ้นยังไงอะเบ๊บ
มีทางลง
โห สภาพ ต้องขึ้นมาจะขึ้นได้ไหมเนี่ย นี่แม่งโหดกว่าทางเดินขึ้นมาอีกนะ
หลุดอีกแล้ว
ระวังลื่นนะ
ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว
ใช่
But <laughs> how we go come up there here
นั่นน่ะดิ
อันนี้ลึกกว่าที่ไหนนะตรงนี้ มองขึ้นไปคือเป็น
เหมือนว่าเราต้องเดินขึ้นแล้วเราก็ต้องเดินลงมาในน้ำตกอีกอะเบฟ
ใช่
ซึ่งชันมาก เบฟ How can I go up อะ ฮะ Helicopter only นะ
อ้าวไอ้ก็หลุดแล้ว
กลัวยูลื่นแล้วจะเจ็บ มันหลุดเพราะตอนลงบ่อยอะ
ไม่มันข้างนี้ยังไม่หลุดเลย ข้างนี้มันน่าจะเสื่อม ไอ้คิดดูไอ้ผาไอ้ทางเนินอะไรนั่นน่ะ4 โล 5 โล อันนี้แค่2.5
ไอ้ว่าตรงเนี้ยลงไปไม่ใช่500 เมตรอะเป็นกิโลอะ
ลื่นเลย ไม่ต้องวิ่ง
เอฟหลบพี่เขาก่อน
มันต้องวิ่งอ่ะมันเดินไม่ได้เดินหนัก เดินหนักขาหนักเลยเรา มันต้องวิ่งอ่ะเบาๆเหมือนกับเราวิ่ง ไอ้มีแสงตกแล้ว
ระวัง ไม่ได้เอาเข็มกัดมาด้วย
ต้องเดินไป เราก็เดินถึง <laughs> ว่าแล้ว ว่าแล้ว ว่ายูเห็นแล้วยูก็จะช็อกเป็นไง
ขึ้นยังไงก่อน ลงก็ลื่นขึ้นก็ลื่น โอ้แบบนี้เหมือนเราทำไมเราไม่ไปเล่นน้ำตกตั้งแต่แรกอะ
อันนี้เราก็ไม่ได้ถามเขาว่าใช่น้ำตกตรงข้างล่าง ถ้ามีเสียงนี้แต่น่าจะใช่แล้วแหละ
Balance balance take slow down yeah
ไม่มีแบบ
Oh my god <laughs> baby baby แบบนี้เรากำลังลงไปน้ำตกอ่ะ
ใช่
น้ำตกไม่ได้อยู่ข้างบนหรอ
แค่น้ำตกกระอางพวกข้างล่างเนี้ย วนไปเจอที่จอดรถพอดีเลย
Don't give up.
แล้วเมื่อไหร่มันจะถึง เราเดินขึ้นยังไงวะเนี่ย
<laughs> นั่นน่ะดิตอนเดินขึ้นน่ะ
ตกนี้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ถ้าไม่มีอันนี้ตกแน่เลย แม่ <laughs> มันเลื่อนอยู่เดินนำไปก่อนไป อย่ามากดดันไอ
ใช่ มันจะยิ่ง
ว่า ลื่น
ลายนี้หรือไม่ก็ลายขวาสุดเลย ขวาสุดไม่ก็ซ้ายสุด
ขอบคุณค่ะ
ครับ นี่ไงถึงใกล้แล้ว
Come here baby.
อาซาน อาซาน
ยูมันเลื่อนมากเลยนะ อ๋อ ขาไม่ออก
ไม่น่าคิดว่าแบบเอ้ยสองเมื่อกี้ถ้า2.5 โลมันคงไม่ขนาดนี้หรอกมั้งโอ้โห พอมาจริง เอาเรื่อง ไม่จริง
คือเราลงมาขึ้นเขาแล้วก็ลงมาต้นน้ำอีกที Careful. Yeah.
เยอะเลย หาจุดเดียว นี่น้ำตกอะไรอะ
ไม่รู้อะ
คนละทางเปล่า
ต้องเดินไปปะ
ไม่รู้
ว้า
เหมือนเราเดินผิดทางเลยนะ มันไม่น่าใช่น้ำตกสลัดไดอ่ะเนี้ย
ถามพี่เขาดิ
ถามไหม ผิดทางแน่
พี่คะ แล้วน้ำตกสลัดไดมันคืออันไหนอะ
ไม่รู้พี่อันนี้คือน้ำตกของพี่
สลัดอันนี้คือ
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเหรอ ขึ้นไปอีก
ทางเนี้ยเหรอคะ ค่ะ
ขึ้นทางนี้เหรอฮะ ผมเพิ่งมาครั้งแรก ไม่ไกลแล้ว
โอ้ครั้งแรกเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ
พักเหนื่อยเหรอครับ
ไม่ไกล รองเท้าเราไม่ไหวแล้วรองเท้าอะไร
ต้องขึ้นไปอีกตรงนู้น
นั่งทำสมาธิ ผมมาอาบน้ำเลย โอ้โหวิ่งวับเลย เบสไม่มีที่นั่งตรงนี้ เดี๋ยวเราไป
หลับตาไปเลย
เว้ยเว้ย
ดูสภาพเลย
มันมีที่ไหน
ไปค่ะ เดินกลับ ดูทางค่ะ ได้ไหม เก่งมาก
ได้ไม้แล้ว ไม้ผู้เฒ่า
บ้านผู้เฒ่าเต่า
โอ้ยนี่หลุดอีกแล้วอ่ะ ยังไม่ได้กินน้ำเลย
ทำหมด กินน้ำแข็งได้เปล่า Let's go ผู้เฒ่าเต่า
เหมือนเลยนะ
เหมือน
โอ้การ
Let's go
กลับบ้านกันเราสองคนเบส โซเฟียกลับบ้าน กลับบ้าน ดูเดอะโค้ดเลย ดีนะเอาไม้มาก่อน เพื่อได้ยืน
ดูว่าขึ้นไปไม้อาจจะหายปะ
ไม่หายหรอก เพราะมีแต่นักวิ่งนักเดินป่า เขาคงไม่ใช้กันหรอก
โอ้ my god โอ้ยเบบ
เข้าเสามาแล้ว
ฮึบ
ดูเอาไม้ไหม
ไม่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณใคร
ขอบคุณต้นไม้ที่ให้จับ Let's go baby. โอ้ โอ้
แล้วอยู่คิดดู ถ้าเราเดินพรุ่งนี้
ไปถึงบอกอยู่ไง
ไป กู
พักก่อน สวัน ฮึบ
2.5 โลเป็นทางชันเลย พักก่อนพิงนี่ พิงต้นไม้ หันหน้าลง ไม่ได้ ใครอยู่สูงอะ ฮะ
ถอดออกมา
เปื้อนหมดแล้ว
เปียก
สลัดได สลัดเหงื่อ สลัดเหงื่อก่อน ดมมั่ง
ดมเยอะแล้วคอแห้ง เป๊ปซี่นะเบบห้ามบ่นไอ
ไป ให้ไปกินน้ำเปล่าข้างบน ต้องเก็บไว้ในกระเป๋า ไปเดี๋ยวไปกินน้ำข้างบนเป๊ปซี่ ไป
โอ้ พี่ก็ร้องแบบเนี้ยแหละค่ะ
น้องเขาไหน Let's go. มาไหมสู้ ถึงลานกลางเต็นท์แต่มันยังไม่ถึงที่ ยังไม่ถึงทางลงที่เราจะต้องลงเลยนะ งั้นเราต้องเร่ง speed
เดี๋ยวไอ้ก็หอบอีก
แล้วยูก็จะมาร้องว่าฝนตกแล้วจะเดินยาก
นั่นแหละเดินเร็วก็ให้บายไปเลย
ดูมันมามืดแล้วนี่ดูดิ
รู้แล้ว
ก็รู้แล้วก็รู้สิก็ไม่ต้องขึ้นเสียง
คนมันไม่ไหวอยู่จะให้ทำไงไอถึงบอกให้อยู่เดินไปก่อนเลย
ถ้าจะทิ้งอยู่
ไม่รู้อยู่ทิ้ง
ไปกิ้งลงไปข้างล่างซะ
ฝนจะตก
ดูซื้อเป๊ปซี่ป่ะ ดูโทรศัพท์อยู่ล่ะ
อยู่
ดูดิมีเน็ตมั้ง ของไอไม่มีหรอก เป๊ปซี่เป็นกระป๋องที่ออกเป็น
ลงแล้วค่ะ นึกว่าจะ ลายตุยอยู่บนนี้
เฮ้ยพี่มันคืออะไรอ่ะมันมีหน่อแดงๆออกมาด้วยตรงหยวกกล้วยเห็นไหม
ปลีที่มันแบบค่อยๆค่อยๆเบ่งบาน
ใช่เหรอน่ารัก ไม่แต่อันนี้มันต้นมันขาดไปแล้ว นะ
Babe, it's raining. เอาเสื้อคลุม
ตอนนี้ raining raining เอ๊ะอย่างนี้เห็นปะ ฝนตก อยู่ใส่ไอ้ที่กันหัวไว้เลยว่าปะ ไป เราต้องหลบเขามาทางนี้ หูดูดิ ดูทางนู้นเลย เห็นนะ ฝนตกแล้ว
ทางที่เรามา
ดูครับข้างบน หยุดแล้วมั้งฝนเนี่ย